สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาเจอกับคุณลุงอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับซีรีส์ obby เองเหมือนเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map แหกคุกอีกแล้ว เราเคยเล่น map แหกคุกไปอันนึงแล้วรู้สึกว่ามันจะชื่ออะไรเบลเบอรี่อะไรจำไม่ได้ครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น map แหกคุกที่มีคนเล่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็โอ้โหกดไลค์โคตรเยอะเลยมากดเข้ามาแล้วเฮ้ยดูดิเรามีเสื้อคนคุก <laughs> แล้วก็มีหมายเลขเนี่ยเอ้ยเลขสวยด้วยซื้อหวย เฮ้ยดูดิด่านมันแบบอ๋อเราเหมือนเราเป็นคนคุกตัวเล็กอะแล้วเราก็มาอยู่ในคุกยักษ์นั่นไงผู้คุมโอ้คุกมันใหญ่มากแล้วตัวเล็กโอ้ยตกใจเลยเสียงโคตรดัง ถึงเวลาที่เราจะต้องวิ่งแล้ว เราต้องวิ่งให้เร็ววิ่งไม่เร็วก็อาจจะตายได้ อย่าลืมล่ะเฮ้ย มาถึงก็ให้เราวิ่งเลยเหรอ โอ้โหต้องโดดข้ามไปไปครับอันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋อให้ปีนมันขึ้นอันนี้อะไรอ่ะมันเป็นประหลอดวัดไข้เหรอไปครับไอ้นี่แวะซื้อของเหรอ <laughs> ติดคุกแล้วยังช้อปปิ้งเฮ้ยตกมาข้างล่างผมมีเหรียญให้เก็บด้วยดิเก็บเหรียญไม่ทำอะไรโอ้โห อันนี้คือคนคุกรุ่นพี่ใช่ไหมเนี่ย เจ้าหน้าที่ หรือว่ารุ่นพี่คนคุก โอ้โหยาวจัดแปดทีเฮ้ยโอ้ยเกือบเหยียบ <laughs> เกือบเหยียบน้ำเหลวโอ้โหไปครับโอ้ยด่านมันใหญ่มากเลยอ่ะเฮ้เรากำลังปีนบันได ขึ้นไปที่ไหนสักที่หนึ่งเฮ้ยอันนี้มันคือชักโครกปะเนี่ยโถส้วม เฮ้ยเราปีนโถส้วมว่ะเฮ้ยเราต้องวิ่งหลบพวกน้ำโถส้วมนี้มันเน่านี่ไง <laughs> แตกไปหนึ่ง เจอน้ำเน่าโถส้วมบายโอ้โห เฮ้ย เราอยู่บนไหนวะเนี่ย สวัสดีครับรุ่นพี่เฮ้ยโอ้ยเราต้องว่ายน้ำผ่านไปเหรอโอ้ให้ว่ายน้ำในโถชักโครก <laughs> เอาดีๆดูดิ <laughs> ว่ายน้ำในส้วมจริงปะเนี่ยโอ้โห แต่น้ำมันใสดีเอาละครับเราจะต้องหลบหนีทางท่ออุนจิ เอาใช่ไหม ว้าเอ้ยโอ้โหเราลงมาข้างล่างได้ละ เฮ้ย มีคนวิ่งนะทางสายอะเด้อุ้ย โหเราต้องว่ายน้ำขึ้นไปข้างบนเฮ้ยอย่าเบียดกันดิไปครับ เอ้ยเราขึ้นมาได้แล้วนี่ไง <laughs> เหยียบหนอน เหยียบหนอนเขียวชัดเจนอ๋ออันนี้มันเป็นอ่างน้ำนี่ไง อุ้ยมันซูมออกได้อันนี้ชักโครก เออ <laughs> คนกำลังนั่งขี้อยู่นี่เป็นอ่างล้างหน้า ไป เฮ้ยเดี๋ยวครับรุ่นพี่ อ๋อเราต้องลงตรงนี้เราต้องโดดลงไปนะระวังให้ดีล่ะมีเลเซอร์ด้วยโอ้โห ไปครับเฮ้ยเนี่ยดูมันซูมออกได้ทำให้รู้ว่าด่านมีอะไรบ้างอ่ะเฮ้ยโคตรดีอ่ะมันเชื่อมโยงกันหมดเลยอ่ะมันไม่ต้องแบบเข้า วงเข้าวาร์ปอะไรเลยอ่ะเออด่านมันทำดีมากเลยอ่ะเฮ้ยนี่ไงเลเซอร์ที่รุ่นพี่บอกเดี๋ยวข้ามไปแด้ easy คนโอ้ย เฮ้ยมันสูงอ่ะโอ้โห มุมโดดยากจัดเราจะไปถึงข้างล่างได้แล้วเฮ้ยมีสมบัติด้วยไม่ใช่มันไถ Robux เรา เฮ้ยเข้า warp แล้วโอ้โหที่ไหนเฮ้ย อันนี้มันคือหลุมอะไรอ่ะอ๋อฟังให้ดีล่ะทางออกเนี่ยมันก็อยู่ในหลุมนี้อย่าบอกนะว่าเราต้องวัดดวงอีกแล้วเลือกหลุมที่ถูกต้องระวังด้วยล่ะถ้าเลือกผิดแล้วก็ ตายแน่นอนโอ้โหขอบคุณสำหรับคำแนะนำ เฮ้ย หลุมนี้มีลูกศรนะดิ ชี้ให้ลงไปใช่หรือเปล่า เอ๊ะเหมือนจะใช่อะเด้เฮ้ยเราลงมาข้างล่างแล้ว โอ้โหอย่างนี้เป็น กับดัก รีโมทหนาม <laughs> รีโมทหนามไปครับ เฮ้ยเราเก็บเหรียญได้5เหรียญแล้วว่าไงต่อ โหไอ้นี่คนคุกแต่งตัวอลังการเหลือเกินไปโดดผ่านรีโมทหนามเฮ้ยเข้าช่องแอร์อีกแล้วเว้ยลงไปเจอใบพัดตัดตูด ไม่ใช่เฮ้ยเหมือนว่าเราจะมาโผล่ ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย โผล่เหมือนในกรงอะไรสักอย่างอ่ะเจอรุ่นพี่นักโทษสวัสดีครับเว้ยแปลไม่ออกเก่งมากมั้งภาษาอังกฤษท่อให้ความร้อนตรงนี้เราต้องโดดผ่านไปให้ได้เราได้ครับ ไป เฮ้ยมีเหรียญให้เก็บด้วย เฮ้ยเราได้6เหรียญแล้วดิ ไปครับ ฮึบเอ๋ easy คุณลุงเทพจัดดูดิไม่ตายเลยไปครับหูเข้าช่องแอร์อีกแล้วดิเฮ้ยเรามีพวกหลบหนีเต็มเลยอะไปทางไหน ลูกเพ่ เหมือนว่าเราจะต้องเหยียบบนแผ่นสีเขียวๆนี้นะครับแล้วก็เก็บเหรียญ เฮ้ยได้7เหรียญแล้ว โอ้โหตรงนี้ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเตาถ่านเหรอ ฟึบมีคนแตกไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยมีกล่องจะเปิดได้แล้วอยากรู้ว่ามันจะให้อะไรเราครั้งที่แล้วก็ให้แย้เรามา Successful เฮ้ยไอ้ตุ๊กตาโพนี่ <laughs> เอาไปทำอะไรอ่ะ <laughs> โอ้โหเหมือนเราจะตกลงมาข้างล่างเรื่อยๆเด้เฮ้ย นี่มันสบู่ <laughs> เฮ้ยตรงนี้เป็นที่อาบน้ำนักโทษเปล่าเฮ้ยนายสบู่นายตกอ่ะก้มเก็บให้หน่อยเซ่ <laughs> เก็บสบู่เฉยเฮ้ยโอ้โหตรงไหนเนี่ยเฮ้ยเหมือนเราผ่านแล้วว่าเอ้ยโหเราต้องเล่นไปอีก2 นาทีหรอเราถึงจะได้ปืนโอ้โหมีดแหลมคมอันตรายโอ้โหเดี๋ยวรุ่นพี่อ๋อดูให้ดีเลเซอร์นี้มันขวางไม่ให้เราไปเราต้องกระโดด ระวังไว้ด้วยล่ะโอ้โหไม่บอกก็รู้ปะไม่มีทางตายอ่ะคุณลุงเทพจัดวันเนี้ยคุณลุงจะแบบโดด easy ให้ดูนี่ โดดแบบว่าไม่หยุดยั้ง แน่เป็นไง อ้าว เฮ้ยอันสุดท้ายมันเหมือนมันแบบโอ้โหแล้วทำไมเกิดมาหัวทิ่มเฉยไอ้มีเหรียญด้วยเฮ้ยเปิดกล่องเปิดกล่อง ได้แล้ว ได้อะไรอ่ะเนี่ยขวดอะไรอ่ะกินได้ปะ สดไปแล้วโอ้โห <laughs> ตัวดำอุ้ย นึกว่าเดินผ่านได้แบบว่าตัวเป็นหินโอ้โห เฮ้ยเรากดใช้โพนี่ว่ะอุ้ย นึกว่าโพนี่จะช่วยให้เราเดินผ่านได้มันคืออะไรเนี่ยไอ้ของพวกเนี้ยอ้าว อ๋อมันต้องไปตรงโน้นโห แล้วก็โดดไปสุดทางเฉยไปครับเอ๊ะเอาโพนี่ไปแกล้งไอ้นี่เปล่า เราไปแกล้งกันปะ เอาโพนี่เปล่าเพื่อนขอซดนี่อีกทีดิทำไมซดแล้วมันเป็นตัวดำๆอ่ะเนี่ย เหล้าเหรอ <laughs> ไอ้ซดเหล้าไปแล้วไปเฮ้ยนี่ไงสวัสดีรุ่นพี่อ่านไม่ออกโอ้โห โดดผ่านตรงนี้ easy วิด่านมันเยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห stage 20แล้วเฮ้ยเราได้ปืนฟรีเราได้ปืนฟรี เอ๊ปืนไปยิงคนในขอลอง test หน่อยเด้เดินไปดิเดินไปไปหาแกล้งคนดีกว่าโอ้โหเฮ้ยได้10 เหรียญแล้วว่ะนั่นแน่ปิ้วเอ้ยเอ้ยหลบได้ เอ้ย <laughs> มันเกลียนเลยปืนอ่ะเอ้ย <laughs> มันติดมันติดเดินไม่ได้ไปเพื่อนเราไม่แกล้งนายแล้วสวัสดีครับรุ่นพี่เฮ้ยเราใกล้จะหลบหนีได้แล้วว่ะโอ้โหพูดอะไรยาวจังเนี่ย เฮ้ยมีของอีกแล้วฮึบ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ Wish Brave เฮ้ยเครื่องดื่มแม่มด แล้วไงต่อ ไม่เห็นมีอะไรเลยแต่กินแล้วตัวดำไม่รู้เป็นไรเนี่ย โอ้ โอ้รีบร้อนขออนุญาตยิงไอ้หมอนี่ทีนึงหวั่นไส้เฮ้ย ไม่ไปไม่ได้อ่ะ อ๋อมันต้องโดดเหรอเมื่อกี้มันติดอะไรอ่ะไปครับปีนขึ้นไปบนนี้โอ้โหค่อยๆค่อยๆค่อยๆเฮ้ยไอ้ท่อนี้มันชี้ออกไปทางนอกคุกว่ะ หรือว่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้ว โอ้โหเดินไปสุดปลายทางเฮ้ย เจอผู้คุมยักษ์ดูดิโอ้โห ตัวยังใหญ่เลย ไปแล้วครับ มีใคร อยู่หน้า ยิง เฮ้ย เรามาถึงภารกิจท้าทายสุดท้ายแล้วก่อนที่จะหลบหนี เฮ้ยเราต้องหยิบ ปืน rocket เพื่อที่จะเอ้ย อย่าบอกนะ แล้วปืน rocket อยู่ไหนอ่ะนี่ไงหูเราต้องสู้กับผู้คุมเอาแล้วหูเลือด 3,500 police อ๋อตำรวจ เราแหกคุกออกมาได้แล้วเราก็เจอตำรวจหูยปล่อยพื้นด้วยดิ เฮ้ยขออนุญาตเดินบนอัฒจันทร์โอ้โหดูดิดูดิมันปล่อยพื้นดำมาด้วยเฮ้ย easy ยิงยิงยิงมาครับ easy easy ยิงไปยิงไป ปืน RPG ดังอื้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีพื้นดำพื้นดำ ดูดิเฮ้ย easy จุกจุก โอ้โหมันยิงไม่ออก ยิง เฮ้ยเลือดเหลือ 2,000 แล้วโอ้โหปล่อยน้ำดำ ปล่อยน้ำดำเราต้องอย่าหยุดเดิน ไปยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆโอ้โห มาเฮ้ยมันนิ่งว่ะ เฮ้ยมันนิ่งว่ะมันจะปล่อยอันติปะเนี่ย นี่ไงโอ้โหหลบอัฒจันทร์ได้ยิงดิ ยิง ยิง จะตายแล้ว มันยืนนิ่งให้เรายิง มาเด้ขออนุญาต ยิงจ่อๆแสกหน้าไอทีตายไปซะ เย้ <laughs> ได้รับสะเก็ดระเบิดอะเด้ โอ้โหแล้วก็มีฮอตกมาเลยดิ เย้แล้วหลบหนีได้แล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งครั้ง ในคุณลุงหลบหนีจากคุกได้สำเร็จคุกนี้ก็ถือว่าน่ารักดีนะเป็นคุกยักษ์แล้วเราก็ไป ติดอยู่ข้างในมุดโถส้วมอ่างน้ำอะไรไม่รู้มั่วตัวไปหมดยังไงก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับ